No Russian.
แล้วกดให้ปาดหนึ่งปาดสองปาดสามเฮ้ยขออีกตัวขออีกตัวเออ อย่าเข้ามาปาดหนึ่งลวงสองเปล่าเออเฮ้ยปืนโคตรโดดเลยเออปาดหนึ่งอุ้ยลวงสองมาดี ปาดปาดเอ้าโอ้โหกำลังยกอ้าวโอ้ยอะไรวะเนี่ยพูดไม่ทัน ก็สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็ไปอยู่เกม Call of Duty Mobile กันแล้วนะครับเหตุเกิดจากที่มีปืนบัฟมานั่นคือปืน PKM กับ skin มาคารอฟโอ้ย โคตรเข้ากันแล้ววันนี้เป็นวันสงกรานต์ด้วยน้ำไม่สาดขอสาดกระสุนแล้วกันก่อนจะรับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราด้วยนะครับไปไปตรงกำแพงก่อน มาดิ มีเปล่ามีออกมาเปล่ามีเปล่ายิงทะลุไปเดี๋ยวก็โดนไม่มีป่ะเฮ้ยมันมาแล้วข้างบนมีปะ ขอขึ้นมาข้างบนเอ๊ะทำไร ทำไรเออไม่โดนไม่ตายให้มันเห็นมาล่วงอย่าอย่า อย่ามาแหง่มนี่มันฐานพี่เฮ้ยซ้ายมาปาดซ้ายไปอีกทีโอ้ยปืนแรงเกิน ยิงกดเปล่ายิงกดเปล่าแล้วจะกดตั้งแต่ตรงนี้เลยแล้วกันมาเปล่ามาดิ ไม่ต้องผ่านไม่ต้องผ่านไม่ต้องผ่านจะไปไหนไอ้ขวาเข้า ไม่เป็นไรเอาใหม่เฮ้ยเอ้ยวิ่งไปไหนลวงโอ้โหชิบปืนโคตรแรงเลย มาอีกเปล่ามาเฮ้ยขวามาเห็นอย่า อย่าอย่ามันยืดจุดนะไม่ให้หรอก เฮ้ยหลังหลังได้ยินได้ยิน อย่ามาเดินด้อมด้อมมองมองแล้วจุดต่อไปมาดิยืนกดไปยืนกดไปฮ่ายืนกดไปแล้ว มันแรงกว่าวะ มาใหม่ดิ วิ่งเข้าไปยืนกดตั้งแต่ตรงนี้เลยเอ้ยมันถือดาบมาเพื่อนจัดการมันสวย แล้วกดให้ปาดหนึ่งปาดสองปาดสามเฮ้ยขออีกตัวขออีกตัวเออ โคตรโดดเลยกดรถช็อคไว้ reload แป๊บ reload ไปไปแล้วหมาสุ่ม smoke เดินแบบเท่ๆวิ่งมาเปล่าวิ่งมาเอาลวงนะอย่า <laughs> ปืนมันแรงกว่าวะ มาดิลงไป เมื่อกี้ตายมาล่วงอย่าอย่าวัดอย่าวัดอย่ามาวัดอย่ามาอย่าออกมาด้วยเราอะไม่ต้องออกมาโอ้ยปืนโคตรแรง reload ก่อน เราวิ่งมาเฮ้ยสายมาปาดอุ้ยเกือบตาย มาดิยิงกดไปข้างกำแพงยิงกดยิงกดยิงกดข้างกำแพงมาเปล่ามาเปล่า มาเปล่า อย่านะกดหมดเป็นสนลูกใคร <laughs> เพื่อนไปเพื่อนลุยเฮ้ยสายมามาทำไม วิ่งยึดจุดไปเคลียร์พื้นที่ครับยืนกดไปอย่าเข้ามาปาดหนึ่งลวงสองเปล่าเออเฮ้ยปืนโคตรโดดเลยกด ยู วี ไปรถช็อคต่อไปเพื่อน รถช็อครถช็อตติดไอเวน ยิงไปกดไปตรงนั้นแหละตรงรถแหละตรงรถแหละไม่ต้องเข้ามากดให้รถระเบิดปาดไปเพื่อนยิงสวยหมายเปล่าหมายเปล่าข้างบนมาดิมาดิ มันยิง เฮ้ยทำไรทำไรอย่านะอย่านะหันไวนะโอ้โหนี่เนี่ยติดเสาไปที อะไรเนี่ยเอ้ยหลังมา ไอเบนมาดี เพื่อนเอ้ยเพื่อนล่วงว่ะอืมอืมล่วงล่วงอย่านะ reload แป๊บ reload แล้วแต่ไปต่อเลยจุดต่อไปจุดต่อไปอ้าปืนคู่ ยิงกดเปล่าเพื่อนยืดเลยเพื่อนเดี๋ยวยิงกดให้เดี๋ยวยิงกดให้ ยิงกดมาจ่ายืดจ่ายืดจ่า ยิงกดเร็วเพื่อนหลังมาเอ้ยมาทำไม ยิงกดไป มาดิวัดเป้าปืนใหญ่ป้อมปืนใหญ่วัดเอามันแรงกว่า <laughs> กดกดตั้งแต่ตรงนี้เลยกดเลยไม่สนด้วยกดตั้งแต่ตรงนี้แหละ ปาดมาไม่ต้องออกไม่ต้องออกข้างบนก็ไม่ต้องโผล่ยิงข้างล่างไม่ต้องออก <laughs> ปืนโคตรแรงเลยเดี๋ยวไปต่อเกมต่อไปกันเลยครับ มาต่อกันในเกมที่สองกับโหมด Hardpoint เสียงหายกับ <laughs> ชุมชนคนเสียงหายอุ้ยฝั่งนู้นเขาเหมือนจะตึงว่ะเหมือนจะเหมือนจะตึงวิ่งมาขอกดจอดเลย อย่ายืดจุดอย่า อย่าปาดหมดอ่ะปาดมั่วหมดอ่ะไม่สนใจ <laughs> สาดไปสงการสาดกระสุนอุ้ยอุ้ยฝั่งหนูเขาก็มีโถไอหมอนี่ ไอหมอนี่มันก็มี หน่วยหลัง หลังเหรอหลังเหรออืมข้างหน้ามาอีกดิสไนเหรอปะอุ้ยลงตัวเดิมเลย มาดิเพื่อนเพื่อนถือ chopper ว่ะเพื่อนต้องการแล้วเพื่อนช่วยกันยิงเออเอาล่วง <laughs> เออปาดหนึ่งอุ้ยลงสองมาดี มาดีไอ้น้องวิ่งจุดจุดก่อนเฮ้ยยิงกดไปเดี๋ยวมันมาจุดกดนั้นกระโดดหยองกระโดดหยองว่ะกระโดดหยอง step กระโดดหยอง step โดยอ้าเพื่อนมาซ้ายไอ้เวน มาดิ เฮ้ยมันเป็นไงทะลุกำแพงไปดิแล้วยิงกดไม่สนใจอะเอ้ยหลัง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  ข้างในปาดหนึ่งไปแล้วสองไหนวะอีกตัวไหนอะไหนเอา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 เพื่อนมาเอามันเอามันเออ ปาดปาดเอ้าโอ้โหกำลังยกอ้าวโอ้ยอะไรวะเนี่ยพูดไม่ทัน กำลังยกลงพอดีเลยเมื่อกี้ <laughs> โดนเฉยหลังมาอีกเปล่าหลังมาอีกเอ้าเอาหลังมากระลวงไปอีกมาอีกเปล่า มาเอาเสียงห้องสมุดว่ะเสียงห้องสมุดเสียงห้องสมุดเฮ้ยปืนโคตรแรงเอ้าลวง เฮ้ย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 มาทำไม มาทำไมไม่ต้องมา ยิงกดไปข้างหน้ายิงกดยิงกดอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาใครเปิดไฟป่ะใครเปิด <laughs> ปอดเราก็ป่องไปเราก็ป่องยิงกดเลยข้างหลังเหรอข้างหลังก็ลวงไปป่าซ้ายไปอีกทีป่าซ้ายไปอีกสองทีหุ้ยโคตรแรง ปืนโหดเกิน ดักหลังปะเพื่อนนั่งเงียบๆจุ๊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  จุ๊จุ๊ไว้จุ๊จุ๊ไว้จุ๊จุ๊ไว้ยิงกดไว้แล้วก็จุ๊จุ๊ยิงกดไว้ก็ได้ทุกคนหลวงหลังมาหลวงหลวงเฉยเลยแล้วเนี่ย เอ้ยวิ่งไปไหนไม่เห็นเนี่ยไม่ใส่หูฟังเล่นก็เป็นอย่างนี้แหละ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้นี่ไงเสียงขวาได้ยินนะ ได้ยินนะปาดไปข้างหน้าปาดลวงเสียงขวามาอีกเปล่านี่ไง หูย มาดีมาดี ไอ้น้องจะชนะปะเนี่ยชนะอุ้ยล่วงไปอีกแล้วโอ้อะ เฮ้ยมาล่วงหนึ่งข้างหลังอีกตัวโอ้โหอยู่ทำอะไรกันโคตรเยอะ <laughs> มาไม่ต้องเข้าจะเข้าไปไหนเอ้ยหลังโอ้โหชอบเข้าหลังกันจังวะ มาจะชนะแล้วยิงกดให้เพื่อนไป ยิงกดให้เพื่อนแล้วให้เพื่อนยึดจุดไปครับ ชนะแล้วไม่มีอะไรแล้วโอ้โหปืนโคตรโหดก็จบไปแล้วครับสำหรับคลิปในวันนี้เอาจริงปืนนี้มันน่ากลัวนะบัฟมาใหม่ถ้าเล่นแนะนำให้เล่นแคมป์ถ้าเกิดว่าเล่น Hard Point หรือว่า Domination ควรจะมี แอล เอ็ม จี เทคนิคกระบอกเพื่อไปกดศัตรูเพราะว่าสังเกตหลายๆช็อตคือผมยืนกดการ การแล้วยิงเข้าไปเลย มันเลยแบบไม่ต้องคิดอะไรมากแต่เล่นวิ่งยัดเป็น Attacker ค่อนข้างยากหน่อยนะเพราะว่าเนื่องจาก scope ที่ขึ้นมันขึ้นช้าเดินช้าต้องเปลี่ยนสลับเป็นมีดแล้วบางทีสลับมากลับมาเป็นปืนเจอศัตรูก็ไม่ทันหลายๆช็อตเลยที่จะเป็นอย่างนั้นส่วนของแต่งก็จะมีประมาณนี้เลยครับแนะนำให้ถอดท้ายออกนะถ้าอยากจะเล่นแบบว่าวิ่งยัดอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเล่นแคมป์แต่งตามอุปกรณ์แนะนำก็ได้ส่วนช่วงนี้ก็อาจจะเห็นคลิปแนวๆนี้น้อยหน่อยนะครับเพราะว่าเกิดจากกิจวัตรประจำวันด้วยแล้วก็งานประจำหรืออะไรหลายๆอย่างแต่ก็จะยังไม่ได้หายไปไหนส่วนมากก็จะเป็นคลิปที่เล่นกับแฟนผมเพื่อนผมแล้วก็น้องๆพี่ๆในแคนซะมากกว่าถ้ามีเวลาว่างก็จะทำคลิปแนวนี้กันมาให้ดูนะครับส่วนวันนี้ก็วันสงกรานต์นะใครที่เดินทางกลับต่างจังหวัดก็เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับขอให้สุขสันต์และสนุกกับวันสงกรานต์วันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ไว้เจอกัน บ๊ายบาย